แฟนไม่อยู่ไม่มี
ไม่ลงไม่ลงซอยพี่จิเร็ว
มีเพื่อนคนหนึ่งเขา
ส่งส่ง
เซี่ยงไฮ้บอกว่าเซี่ยงไฮ้แบบที่มันน้อยมาก แล้วเนาะไม่มีห้องน้ำแล้วชั้นหกอะมีห้องน้ำชั้นล่างจะเข้าเดินลงมา
เยี่ยม
ที่มันแพง แบบว่าตึกมันเล็กไงห้องน้ำไม่ได้
ไปเจดออกหน่อยไปเจด
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วใครเข้าแทนเวอร์อะเวอร์เข้าแทนใครวะ
เดินไปเลิศนี่
อ๋อ
โอ้โหบังตาตั้มอีก
สนามบาสเยอะไหม สนามบาสเยอะไหม
สนามบาสที่ไหน
ที่นู่นนะ
จริงนะ
เซี่ยงไฮ้
อยู่แถวแม่น้ำฮวงโห ยังสิเกม
เวิร์ดครับลูกนี้
โอ้โห
อันนี้หน้าผีโผล่มา
ถ่ายอะไรเนี่ย เล่นบอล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 
ไม่น่าจับปัดเลย
โดนให้โดนทิศด้วย
แล้วไม่ถูกก็ปาใส่หัวบอล
พอรู้จะลบปุ๊บ ปาใส่แว่นแล้วกัน
เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยนตำแหน่ง
ยูเวลายูจะถ่ายยูเดินโพสโพสตามเลยเดินตามประกบเลย
โอ้โห
ก็ชัดดีนะ
ที่ไปลงเว็บ
ไปประจาน
ไปไปไปประจานความ
อ๋อซูมได้ด้วย เออดี
ไปประจาน
โอ้โห